สำหรับพันตำรวจโทบรรยินนะฮะจากอดีตนักการเมืองนะจนตกมาเป็นจำเลยในคดีการเสียชีวิตของทั้งเสี่ยชูวงษ์แล้วก็พี่ชายผู้พิพากษาอาวุโสศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ชื่อว่านายวีรชัยถ้าเราย้อนไทม์ไลน์ในชีวิตไปดูจะพบว่าผู้ชายคนนี้พันตำรวจโทบรรยินเนี่ยใกล้ชิดกับความตายอย่างปริศนาของคนรอบตัวหลายคนเลยนะครับเอาไปเริ่มกันที่คดีแรกกันก่อนนะฮะย้อนกลับไปตั้งแต่นู่นเลยฮะมีนาคมปี
ค่ะ
54คุณผู้ชมจำชื่อนี้ได้หรือเปล่ารสริน นางสาวรสรินเนี่ยเป็นภรรยาเก่าของพันตำรวจโทบรรยินเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคำให้การจากบันทึกประจำวันบอกไว้ครับว่าในวันนั้นร้อยตำรวจโทบรรยินซึ่งเป็นยศในขณะนั้นนะตอนนั้นร้อยตำรวจโทเนี่ยนะฮะไปทำธุระที่จังหวัดกำแพงเพชรกับรสรินขากลับรสรินเป็นคนขับรถ5 ทุ่มประสบอุบัติเหตุ รถเนี่ยหักหลบรถ10 ล้อรถตกถนนไปชนเข้ากับต้นไม้ รสรินเสียชีวิต เรื่องนี้เพื่อนพี่น้องของรสรินตั้งข้อสงสัยหลายอย่าง อย่างเช่นนะ รสรินขับรถไม่เป็นแล้ววันนั้นทำไมเขาถึงเป็นคนขับรถแต่ทว่าทางคดีความอาญาก็สิ้นสุดคดีไปนะครับเพราะว่าอัยการเนี่ยสั่งไม่ฟ้องซึ่งคดีนี้เนี่ยถ้าเทียบกันแล้วก็คล้ายกับคดีของเสี่ยชูวงษ์นะฮะ ทีนี้พอพันตำรวจโทบรรยินมาแต่งงานกับนางวราพรซึ่งครอบครัวก็ประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างในจังหวัดนครสวรรค์นะปี 53 ปรากฏว่านายสราวุธซึ่งเป็นน้องของภรรยาใหม่ของพันตำรวจโทบรรยินเนี่ยนะฮะซึ่งประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเหมือนกันถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตแต่ก็จับคนร้ายไม่ได้ครับแล้วก็มีอีกหลายคดีฆาตกรรมคนดังจังหวัดนครสวรรค์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นก็ หาคนร้ายไม่ได้นะ ฮะอันนี้ให้คุณผู้ชมดูนะปี 53 นะฮะ ส่วนปี 58 ถูกตั้งข้อสงสัยคดีฆาตกรรมเสี่ยชูวงษ์อันนี้ เกี่ยวข้อง คนที่เข้าไปถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องเนี่ยก็คือพันตำรวจโทบรรยินโดยตรงนะฮะปี 58 ถูกตั้งข้อสงสัยนี้คดีฆาตกรรมเสี่ยจืดหรือว่าเสี่ยชูวงษ์เศรษฐีหมื่นล้านเพื่อนเรียนร่วมรุ่นที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรด้วยกันนะครับคดีนี้เกิดขึ้น 26 มิถุนายนตอนนั้นพันตำรวจโทบรรยินขับรถไปรับเสี่ยชูวงษ์ไปตีกอล์ฟด้วยกัน จากนั้นรถยนต์เล็กซัสที่พันตำรวจโทบรรยินเป็นคนขับเสียหลักชนต้นไม้ข้างทางคุณผู้ชมจนทำให้เสี่ยชูวงษ์เสียชีวิตญาติก็ตั้งประเด็นสงสัยหลายข้อถึงการเสียชีวิตของเสี่ยชูวงษ์ว่ามันไม่ปกติ ปรากฏว่าจากการสืบสวนหลักฐานหลายอย่างชี้ไปที่พันตำรวจโทบรรยินโดยเฉพาะเรื่องการทำธุรกรรมโอนหุ้นกับเสี่ยชูของเสี่ยชูวงษ์เนี่ยนะฮะให้กับทางพริตตี้แล้วก็โบรกเกอร์สาวซึ่งมีความใกล้ชิดกับพันตำรวจโทบรรยินนะครับเรื่องนี้นำมาสู่การออกหมายจับพันตำรวจโทบรรยินในสิงหาคมปี 58 ใน 4 ข้อหาใหญ่ก็คือร่วมกันลักทรัพย์รับของโจรปลอมแปลงและใช้เอกสารปลอมอันนี้เป็นคดีโอนหุ้นเสี่ยชูวงษ์นะฮะ ส่วนมิถุนายนปี 59 ก็ถูกจับกุมตัวฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนเพื่อปกปิดความผิดของตนหรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาความผิดอื่นที่ตนกระทำไว้จากกรณีการเสียชีวิตของเสี่ยจืดหรือว่าเสี่ยชูวงศ์นะครับ ถัดมาคุณผู้ชมสิงหาคมปี 59 ปปง.ก็มีคำสั่งอายัดทรัพย์พันตำรวจโทบรรยิน 90 วัน และปรากฏ กุมภาพันธ์ 63 ชื่อของพันตำรวจโทบรรยินตกเป็นจำเลยอีกครั้งเมื่อนายวีรชัยซึ่งเป็นพี่ชายของผู้พิพากษาอาวุโสศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ดูแลคดีโอนหุ้นเนี่ย ถูกลักพาตัวเพื่อข่มขู่ให้ผู้พิพากษายกฟ้องคดีโอนหุ้นเสี่ยชูวงษ์ร่วม300 ล้านบาท ในระหว่างทาง มีข้อมูลรายงานว่ามีการลงมือทำร้ายนายวีรชัยพี่ชายผู้พิพากษาอาวุโสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาจนนำมาสู่การจับกุมพันตำรวจโทบรรยินอีกครั้งพร้อมกับพวกหลังจากพัวพันเหตุอุกอาจบุกอุ้มนายวีรชัยคดีนี้ก็ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดนะจนกระทั่งล่าสุดที่มาเจอคดีใหม่คดีที่เตรียมแหกคุกเนี่ยนะฮะ